วันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะฮะโดยผมชัยแม็กกู๊ดคาร์นะครับวันนี้มาทำการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะครับ รถสวยมากๆเลยกับคันนี้สวัสดีนะครับคุณวัฒนชัยสวัสดีครับหรือว่าเรียกง่ายน้องปานเนาะโอเคน้องปานรู้จักร้านรถแม็กกู๊ดคาร์ได้ยังไงครับ
จากทาง Facebook ครับ
ทาง Facebook ของ
ของแม็กกู๊ดคาร์เนี่ยครับ
แม็กกู๊ดคาร์โดยตรงเลยเนาะเป็นไงแล้วพอมาดูรถคันนี้แล้วก็ดูไปทั้งร้านแล้วก่อนตัดสินใจเป็นไงรถคันนี้
ครับ สวยดีครับ
สวยดี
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 ครับ
แล้วเป็นไงสวยทั้งคันเลยไหม
ทั้งคันครับสภาพสวยใช้ได้ครับ
ทั้งคันเลยเนาะ สภาพสวยใช้ได้แล้ว การจัดสัญญายุ่งยากไหม
ไม่ยากนะครับ
ใช้คนค้ำไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ต้องใช้คนค้ำเนาะ
ครับผม
ซื้อคนเดียว
ซื้อคนเดียว
ออกคนเดียว
ออกคนเดียว
เรายื่นอาชีพอะไรในการทำสัญญาครับ
เกษตรกรครับ
เกษตรกรเนาะ
ครับผม
ออกง่ายนะเกษตรกรเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วมีทะเบียนเกษตรอะไรไหม
มีครับ
มีเนาะ
ครับผม
โอเคจัดสัญญาในกี่วันอนุมัติคะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
วันเดียวมั้งครับเนี่ย
โอ้วันเดียวเนาะ วันเดียวก็อนุมัติแล้วแล้วไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์ซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะฮะสนใจติดต่อสอบถามมาก่อนได้ที่ 0852677704 และ 0948288562 เดี๋ยวถามคุณปานอีกนิดนึง ประทับใจในการบริการอะไรบ้างของแม็กกู๊ดคาร์ บอกเลยครับ
ประทับใจพี่นะครับ
ประทับใจผมนะ เป็นไง
<laughs> บริการดีมากเลยครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ